ครับวันนี้อยู่กับช่างพีทนะครับช่างพีท ช่างพีทนะครับผมแล้วก็นายช่างซ่อมได้นะครับผม นี่มา หรือหรือหรือแอร์หรือแอร์นะครับหรือแอร์ หรือแอร์ครับ วันนี้ช่างพีทมา หน้างานนะครับมานะ
ไม่ใช่น้ำยา
ทำงานนะครับที่หน้างานด้วยนะครับผม ครับให้เกียรติให้เกียรตินายช่างซ่อมได้นะครับมา ครับอย่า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 โชว์แต่ผมไม่มือครับถอดครับถอด เอ่อเดี๋ยวถอดล้างระบบนะครับก็คือ เอาฝาบนออกฝาหน้าออกฝาข้าง ฝาข้างแล้วก็ถอดเอ่อ pressure นะครับ ถอด pressure แล้วก็ถอดถอน pressure นะครับ อ่าก็คือ มาก็เรา เอาน้ำ เอาน้ำยาเก่าเก็บไว้เผื่อใช้งานนะครับไว้ล้างระบบดันดัน ดันน้ำยาดันดันระบบ ก่อนที่เราล้างรอบสุดท้ายนะเอาน้ำยาตัว สี่หนึ่งศูนย์ที่เราเอาออกมาครับพาไปดัน ดันท่อด้านในนะครับเพื่อให้ไอ้มันมาวนเหมือนเดิมนะครับผม แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ นะครับน้ำยาตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บไว้นะครับ เราเตรียมถังมาสองลูกนะครับไว้เก็บน้ำยาเดิมนะครับ เสียดายนะครับผมเอามาไว้ใช้งานนะครับผมเอาเดี๋ยวเอามาไล่ ไล่ระบบ อัด เอฟ เก้าพันนะครับผมในท่อไฟร้อนนะครับผม อันนี้เครื่องไม่ได้ทำงานนะครับเพราะว่าเครื่องมัน เสียอยู่ครับตอนนี้ตัวนี้ มาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วครับมามีปัญหาเรื่อง เอ่อ ตันนะครับตันระบบเดี๋ยวมาล้างระบบกันนะครับผม แล้วก็วันนี้โอกาสดีช่างช่างพีทมาช่วยครับช่าง ก็อยู่กันมาประมาณแปดปีแล้วครับแปดปีนะครับ
ยังไม่มีลูกกันดี
ช่างพีทนะครับ ช่างพีทถอดอยู่ครับ
ยังไม่มีลูกกันดีไปที่
น็อตไว้เป็นที่เป็นทางนะครับเดี๋ยวหาย
ได้เลยครับ
มาหน้างานลำบากเรื่องน็อต เรื่องน็อตเรื่องอะไรครับกลางคืนไม่มีแล้วลำบาก ตัวนี้ มาสับเบเกอร์ safety หรือยังครับผม
ครับครับครับ
เบเกอร์ safety ปิดหรือยังปิดด้วยนะครับเดี๋ยว
ครับครับครับ
เดี๋ยวไฟเดินอยู่ตัวไหนดูดูไล่สายดิ
ตัวเลขตัวเลขตัวเลขครับ
ตัวนี้ใช่ไหมครับเออ
ใช่ครับใช่ครับ
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมนะครับสับสับเบเกอร์
โอเคครับ
safety ด้วยครับเพื่อ เผื่อมีไฟอยู่นะครับ อ่า safety สำคัญนะครับสำหรับงานช่างนะครับผม อืมก็ขอโทษทีเมื่อกี้ผม ไม่ได้ดูนะครับ ช่างพีทมาก็ถอดเลยนะครับ
เปิดเลย
เขา ขยันขยัน
ยังไม่ได้จับอะไรเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟที่
ครับครับก็ ตัวนี้เดี๋ยวพอตอนล้างระบบนะครับตอนล้างระบบเราล้างด้านไฮก่อนนะครับ ล้างด้านไฮอันนี้เขา เขาแถมมาให้นะครับทางบริษัท เขาแถมมาให้เหลืออยู่อันนะครับ ตัวนี้ครับตัวนี้ ครับเดี๋ยวเราพากลับบ้านครับพากลับบ้านไว้ใช้ เอาเหลือไว้ <laughs>
จะดูดี
ของเหลือ
จะดูดี
ไม่รู้จะใส่เข้ามาทำไมแล้วเนี่ยพอเขาเจาะเสร็จนะครับทำหล่นก็ไม่ยอมก้มไปเก็บนะครับอยู่ด้านล่างครับโอเค อันกี่บาทได้นี่
อะไร
ยี่สิบบาทได้นะเออ
อะไรอุปกรณ์อ่ะ
ไอ้นี่ไอ้ไอ้
อ๋อ โอ้ยอันสี่ห้าสิบบาทเนี่ย
เออยี่สิบบาทได้เลยไอ้ตัวนี้
ยี่สิบ
เขาเรียกอะไรเลย
อ่า
connector อะไรสักอย่างใช่ไหม connector กันน้ำนะตัวนี้ตัวเพลงนะครับตัวเพลง น่าจะประมาณสามสิบสี่สิบห้าสิบนะแล้วแต่ อันนี้ถอดถอดชุดขอบข้างด้านข้างเดี๋ยวกรอบนี้นะครับตัวนี้แล้วก็
กำลังได้ตะวัน ตะวันมืออยู่
เดี๋ยว dryer อยู่ฝั่งนู้นนะครับงานยากก็คือ dryer งานยากก็มี dryer อยู่ฝั่งนู้น พอมี dryer อยู่ฝั่งนู้นเราก็ต้องถอด dryer เราก็เลยต้องรื้อไอ้ตัวนี้ออกมาด้วย
ครับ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 สักครู่ครับสักครู่
นะครับ แล้วก็พอดี รอบนี้สว่านสว่านมือหรือสว่านแบตเสียไปตัวหนึ่งของคุณพีทของผมลืมไว้ที่ร้านนะครับชาร์จแบตอยู่ รีบมาเมื่อกี้เห็นได้ข่าวว่าวันนี้เป็นวันหยุดรีบมา
ครับ
ก็เลยลืมขันมือครับรอบนี้ถอดถอดถอดฝาครอบนี้ก่อนครับ
ครับ
แล้วก็หยิบชุดนี้แต่ว่า ก็สังเกตถ้าเกิดไฟไม่มาก็คือตัว protect protect สามเฟสตัวนี้นะครับ ไฟไม่มีครับแล้วก็ protect ตัวนี้ก็ไม่มีไฟก็แสดงว่าไฟไม่มีไม่ต้องวัดนะครับ ตัวนี้เป็นงานสามเฟสนะครับสามเฟส โอเคถูกต้องครับช่างพีทถอดตัวนี้นะครับ ถอดตัวนี้ถอดตัวนี้ ขอบคุณช่างพีทด้วยนะครับ
ได้นะ
ก็ได้ทำคลิปวิดีโอให้แบ่งปันนะครับเวลาหน้างานเพื่อนๆมาได้ไม่เก่งมากนะครับคนที่ไม่เคยทำ คนที่เคยทำแล้วก็ ผ่านไปผ่านเลยนะครับไม่ต้องดูนะครับดูก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ นะครับโอเค ตอนนี้ ผมปิดก่อนครับเดี๋ยวเอาถังอีกถังหนึ่งมาแช่นะครับ นะครับขอโทษนะครับได้ปิดวาล์วก่อนนะปิดวาล์วก่อน ปิดวาล์วก่อนแล้วก็เอาถังอีกถังมาแช่ แช่น้ำให้เย็นสักประมาณ ประมาณสัก สามสิบวิแล้วก็อัดเข้าไปนะครับ จำนวนที่ได้ไม่รู้ โลได้ครับประมาณโลนึง ไอ้ตัวนี้กินประมาณห้าโลนะครับตัวนี้ ห้าโลสี่โล เราได้คืนมาสักประมาณสองโลก็เยอะแล้วครับ ถือว่าเยอะมากแล้วเดี๋ยวปิดวาล์วก่อน วาล์วก่อนแล้วก็ เดี๋ยวปิดวาล์ว ปิดวาล์วถอยออกนะครับโอเค อืม เดี๋ยวไล่อากาศฝั่งนี้ก่อน โอเคแล้วก็ เอา นะครับทิ้งไว้ไปมันประมาณสัก เอ่อสามสิบวิหรือหนึ่งนาทีให้มันเย็นก่อนครับถังแล้วเดี๋ยวค่อยอัดอีกรอบ อืม เลยเปิดฝั่งนู้นนะเปิดฝั่ง วาเทตี้ครับ เก็บไว้ใช้งาน พวกนี้นะครับ พวก งานไล่ระบบนะครับ บางทีในโจหมดก็ใช้ตัวนี้แทนนะครับ ก่อนรอบสุดท้ายใช้ตัวนี้เลยครับ ถือว่าเราทิ้งครับอัดทิ้งอัด ไล่ระบบนะครับ เพราะว่า สี่หนึ่งศูนย์ ห้ามนำมาใช้ใหม่นะครับ มีผลมันไม่เย็นนะครับ นำมาใช้ใหม่แล้วมันไม่เย็นนะครับ
อ่ะมีส่วนผสมของอะไรนะ
ส่วนผสมสามสองกับอะไรนะ หนึ่งศูนย์จำไม่ได้ละ
แอล พี จี ได้ไหม
ไม่มีนิดหน่อย แอล พี จี มันเดี๋ยวพูดถึงเดี๋ยวปตทเขาฟ้องเอา สองเก้าศูนย์หกร้อย แอล พี จี เยอะมาก เดี๋ยวปตทก็ไม่รวย ภาษีได้เข้าหลวงมั้ง คิดอะไรมากครับชีวิต ตอนที่ผมซ่อมตู้เย็นใหม่ๆนะครับไอ้ถังกระป๋องหนึ่งประมาณ เท่าขวดไอ้ขวดโค้กเล็กๆครับ ถังหนึ่งพันสองครับ ตู้เย็นลูกหนึ่งซื้อมาประมาณห้าพันห้า ขาย แอล พี จี ผมมาให้กระป๋องหนึ่งกระป๋องเล็กก็เท่ากระป๋อง ที่เอากระป๋องนี้แล้วกันกระป๋องไอ้ อ่า ไม่ใช่ลิโพใหญ่กว่าลิโพกระป๋องอะไรดีวะ เอาเป็นว่าถ้าขวดไอ้นี้สปอนเซอร์ก็พอเอา ได้อัดได้ประมาณสองสอง สองตู้นะครับ พันสองพันห้าครับ เมื่อก่อนน้ำยา อาหกร้อยแพงมากครับ
ผมเกินผมเกินกล้องนะผมทำอะไรไม่ถูกผมเกินกล้อง
ตอนนั้นรู้สึกว่า ได ไดกินหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ไดกินเลยพานาโซนิกเอามาขายด้วยสักอย่างไม่รู้บริษัทไหน ผมเหมือนจะหยุดทำงานเลยครับ น้ำน้ำยาผสม แอล พี จี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขายแพงมาก นะครับแล้วพอดีไปเจอเพื่อนไอ้ญาติเป็นวิศวกรครับมันถามมันมันบอกว่า แอล พี จี ผสมแปดสิบอ๋อสิบหายแล้ว พอดีผมอ่านค่าไอ้นู้นไม่ถูกเอาไอ้ค่าธาตุไปให้มันอ่านมันบอกเอานี่เป็น แอล พี จี ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมพอดีจบปวสแต่ว่า ค่าธาตุผมจำไม่หมดหลายปีแล้วจบหลายปีแล้ว จบสามสิบแล้วจำไม่ได้
เห็นว่าแล้ว
โอเคเปิดน้ำเลยนะครับตอนนี้เย็นแล้วโอเค เดี๋ยวเปิดวาล์วอีกรอบนึง โอเคกดกดถังไว้กดถังไว้นะครับโอเคให้มันเย็นทั่วถัง อ่าใส่แล้วนะครับดีกว่าทิ้งนะครับดีกว่าทิ้ง ไอ้นั้นผมถอดทิ้งครับ เนี่ยก็คือเดี๋ยวไล่ ไล่ระบบเดี๋ยวเราถอด ก็เดี๋ยวเอาคัตเตอร์น้องคัตเตอร์มาตัดตัดตัวนี้ก่อน นี่ลากยาวนะครับ เอองานถอดงานประกอบลากยาว เอาแบบไม่ต้องตัดต่อครับเพราะว่าผมตัดต่อไม่เป็น ขี้เกียจไปศึกษาครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตัดต่อทำวิดีโอ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับ ไม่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 ถ่าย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 ดีกว่าแล้วก็วางให้พอใกล้กับลำโพงเออนั่นแหละครับ ตอนนี้เดี๋ยว คือเรามาดูหน้างานนะครับ ลักษณะ ตรวจเช็คนะครับ ว่าเราทำงานให้มัน งานอย่าทำให้มันยากนะครับ เอาทำให้มันง่ายนะครับผม ก็คือเดี๋ยว ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยว สำหรับงานล้างระบบ ฝั่งด้านไฮนะครับ ฝั่งด้านโลนะครับ ตัวนี้เราถอดเฉพาะท่อด้านไฮก็พอนะครับ ถอดท่อด้านไฮแล้วก็เรา เชื่อมสอนตรงนี้ตรงท่อนี้นะครับ แล้วก็ เราอัดออกฝั่งโน้นนะครับ อัดออกฝั่งโน้นนะครับ เราต้องถอดไดเออร์ออกนะครับ แล้วก็ให้มันออกทางฝั่งโน้น นะครับ อาจจะ ตัดท่อนะครับ ตัดท่อ เดี๋ยวตัดท่อแล้วพับ ให้รูมันเล็กนะครับ ได้มีอากาศออกแล้วก็สอนตัวนี้สอนของด้าน ไฮกับด้านโลนะครับ อาจจะต้องถอดออก ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้สอนสอนด้านด้านด้านไฮเพราะว่าซีลมันจะแตกหรือเปล่าไม่รู้ หรือ มันเชื่อมอยู่ใกล้ครับ มันต้องใช้น้ำน้ำแล้วก็เกาะ แต่ผมไม่ต้องเดี๋ยวถอดเลยดีกว่า ถอดสอนด้านไฮนะครับเพราะเดี๋ยวความร้อนมันจะมาโดนซีลตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะ เกิดความเสียหายนะครับ ไหม้นะครับ ประมาณนั้น นะครับ แล้วก็ เตอร์ถอดออก ถอดท่อด้านไฮของคอมออกนะครับ ล้างระบบของคอยร้อนก่อน คอยเย็นเดี๋ยวค่อยอัดอีกทีคอยร้อนเดี๋ยวล้างคอยร้อนก่อนเพราะคอยร้อนมันล้างง่ายกว่านะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ แต่เดี๋ยวคอยน้ำยาไปเท่าไหร่แล้ว น้ำยาน่าจะต้องถ่ายทิ้งเยอะนะครับตอนนี้ แต่ว่า เวลาเทคนิคการถ่ายน้ำยาออกนะครับ ถ่ายด้านไฮนะครับ ถ้ามีท่อด้านไฮถ่ายด้านไฮนะเพราะด้านโลมันจะมีน้ำมันอยู่เยอะนะครับ น้ำมันมันจะผสมมันจะออกมาเยอะนะครับ ก็เลยว่าไม่เหมาะนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยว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 ดูดูด้วยว่าเวลาเราล้างระบบดูว่าท่อมันสกปรกเยอะไหมนะครับ ถ้าสกปรกเยอะก็ต้องใช้ปริมาณของ เอฟ เก้าพัน เยอะนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ล้างนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ แล้วแต่ถนัดนะครับได้ใช้ตัวนี้น้ำยาตัวนี้นะครับ วางของเกะกะนิดนิดนึงนะครับ ใช้ตัวนี้ เอฟ เก้าพัน นะครับ ใช้ เอฟ เก้าพัน ล้างนะครับ แล้วก็ใช้ในไนโตรเจนอัดอีกรอบหนึ่งพอไนโตรเจนอัดอีกรอบหนึ่งก็เอาน้ำยาเก่าเนี่ยครับอัดย้อนเข้าไปอีกทีครับ เพื่อให้มันมีส่วนผสมของน้ำยาอยู่ อยู่เลยนะครับผมประมาณนั้นนะครับ โอเค ก็อธิบายเรื่อย ได้ยังเต็มยัง ไม่ไปแล้วมั้งไม่ไปแล้วมั้ง
ไม่ไป
ผมว่า น้อยเพราะว่ามัน มันอ่ะโอเคผมปิดนี่ก่อนแล้วก็ยกดูสิ ได้เท่าไหร่ ได้มั้งไหมอ่ะเข้ามั้งไหมอ่ะ
ข้าวแต่ไม่เยอะ
นั่นน่ะ
อย่าง
คุ้มกับที่ว่าเราไปเสียน้ำแข็งไหมวะ
เข้า
ค่าน้ำแข็งคุ้มคุ้มไหม
เข้าเข้าเข้าน้อยกว่าทางนี้ทางนี้เข้าอยู่
นั่นน่ะลองยกดิ
กับน้ำหนักอ่า
น้ำหนักทางนี้เยอะกว่านะเพราะว่าตรงนี้แรงอัดมันเยอะกว่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
เพราะตอนนี้แรงอัดมันน้อยแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่า เอ
ใช้กันไหมดูดออกมาไหม
อ ไม่เดี๋ยวถ่ายทิ้งเลย ไม่ต้องมีอะไรมากมาย ก็ถ่ายทิ้งเลยที่เหลือเพราะว่ามันไม่มีเวลา จุดนี้ เดี๋ยวเอาอีกทีเอาอีกที เช็คก่อนไม่ไม่เอาถังนี้ถังนี้ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดก่อนปิดก่อน อันนี้ปิดแล้วอันนี้ปิดแล้ว ปิดแล้ว ฝั่งนี้เดี๋ยวปิดน้องปิดนี่อ่าปิด แล้วก็เอาฝั่งนี้อีกรอบนึงเพราะฝั่งนั้นถังมันเย็นแล้วไอ้ ถังมัน อ่าเราฝั่งนี้อีกที เปิดเข้าแล้วก็ฝั่งโน้นต่อต่อด้านโลนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยว
อะไรกัน
ไล่อากาศก่อนเดี๋ยวถอดถอดนี้ก่อนถอดตอนนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวด้านโล ด้านโลด้านโล ไม่รู้ว่ามันจะมาเยอะไหมด้านโล น้ำมันเยอะเดี๋ยวลองกดดูนะไม่เชื่อนะ ส่วนมากน้ำมันออกครับผมเลยไม่ชอบ ด้านโล น้ำมันมันจะออกเยอะ เอา เอาที่ขันถอยมาดิ น้ำมันที่ค้างอยู่ในท่อมันมีเยอะเห็นไหมครับน้ำมัน เห็นไหมน้ำมันหมดเลย น้ำมันทั้งหมดเลยครับ ผมก็เลย ไม่อยากแกะด้านนี้นะครับ เดี๋ยวน้ำมันออกเยอะมาก พอเรา แต่เราก็จำเป็นนะครับเห็นไหมน้ำมันทั้งนั้น ดูน้ำมัน น้ำมันเยอะมาก เต็มตัวแต่ไม่เป็นไร
หยุดก่อนนะหยุดก่อนนะ
ไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดไม่เป็นไรไม่ใช่โดนจอ ดูครับน้ำมันนะครับ งานแอร์ใหญ่ มันหลายอย่างมันมีอะไรเปตัวแปรหลายอย่างแล้วเวลาเชื่อม เวลาเชื่อมครับระวัง ระวังส่วนที่เป็นในนั้นด้วย เอ่อถ้าเวลาเชื่อม ผสมน้ำมันแม่งขึ้น ไอ้เวลาผสมน้ำมันแล้วขึ้นเหมือนกับไอ้
อาจเป็นประกายไฟได้
เป็นประกายไฟอย่างเยอะเลยอันนี้ก็สามสองก็มันก็ถึงศูนย์มันก็มีประกายไฟอยู่แล้ว สีน้ำมันหมดแล้ว ใช้ได้ทีนี้ มันมีเยอะน้ำมันมาค้างอยู่ เดี๋ยวก็ต้องล้างแต่ว่า โอเค โอเคไม่มีแล้วครับเอาน้ำมันออกก่อนนะครับ ไปถ่ายเข้าไป เดี๋ยว เอ่อ ไม่ต่อยังไม่ต่อเดี๋ยวเอาเอาอากาศออกในระบบ นิดนึงนิดนึง นิดนึง โอเคเอา แช่น้ำไว้ ลืมแช่น้ำ แช่น้ำ แช่น้ำแล้วก็เปิดวาล์วเปิดวาล์วตัวนี้ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเปิดเข้ามา คอยแป๊บนึง ผ้าเช็ดมือครับผ้าเช็ดมือคอย และสำหรับเพื่อนๆที่ล้างทำงานแอร์นะครับ ผ้าเช็ด ผ้าผ้าขนหนูเมียนะครับพยายามเอามาใช้นะ ผ้าขนหนูขาดไม่ได้นะครับ
ลูกว่าคนรู้
ถ้าไม่ใช่ผ้าขนหนู <laughs> เช็ดไม่ค่อยออก เช็ดไม่ค่อยออกไม่ผ่านนะครับไม่ผ่าน ต้องผ้าขนหนูที่ใช้งานแล้วเท่านั้นนะ ของใหม่ก็ไม่ได้ครับ
ไม่รับน้ำมัน
ไม่ซับของใหม่ ต้องใช้แล้ว ถ้าใช้ของใหม่ก็
คนคนมันจะพูดดี
มันมันไม่ผ่าน มันไม่ไม่ซับ
นี่รายการอะไรกันเนี่ย ต่อต่อ
เอาถ่ายต่อ
ได้ได้ครับ
เข้าแล้ว แต่มันไม่เยอะใช่ไหม
ผมผมเกรงกล้องทำอะไรไม่ถูกแล้ว ได้ครับเปิดเปิดหมดแล้วครับ
ต้องถ่ายทิ้งนะมั้ง เอาไม่เข้าแล้วเราไม่ได้เอาเครื่อง
เล็กมา
ไอ้ คูลลิ่ง
ไม่รุนเดียวกันนะ
น้ำยาน้ำยา ไม่ได้เอาเครื่องมาเครื่องอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวเอ้ยเข้าเข้ายังไปยังไปเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บใจเย็น ห้าบาทนี่ห้าบาท
ไม่รู้ อันไหนถ่ายไปไหน แรงดันนี่ถ่ายไปหมด
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เดี๋ยวต้องถ่ายทิ้ง ได้ประมาณโลได้ไหมที่ที่อัดออกมาโลนึงได้ สองอันก็ประมาณโลครึ่ง อันนี้กินสี่ห้าโลถ่ายทิ้งกี่หลายกี่หลายกิโล
ไม่ เป็นบรรยากาศโลกร้อน
อืม มันก็ไม่รู้มันต้องเอาเครื่อง
เกิดเกิดภาวะเรือนกระจก
เครื่องไอ้ที่ว่าไว้ เอ่อทำความสะอาดน้ำยาด้วยตัวนั้นนะ ผม ไม่มีปัญญาใช้ตอนนี้ ออกไหม ทำเองก็ได้แต่มันยกไม่รอด ให้ฉันถาม
สามครับ ดูดูให้ดูวิวกันน้องดิเอาความรุ่งกันนั้นนะจิมาทำ
นี่ครับนี่ตึก ตึกนะครับไม่บอกที่ไหนครับ
ไม่บอกพี่ แต่ฉันสามครับ
ชั้นสาม โอเค
โอเค
เอาละ เดี๋ยวถอดขวานั้นตัวนั้นปิดปิดเลยปิดเลยแล้วเดี๋ยวถ่ายน้ำมันน้ำยาออกก่อน ถ่ายทิ้งแล้วเสียดายแล้วนี่ เป็นพันแล้ว
โอเค
อืม เราออกมาข้างนอกเลยเดี๋ยวโดนน้ำเข้าเดี๋ยวน้ำเข้า โอเค นะก็ถ่ายทิ้งนะครับรอบนี้ ไม่นั่นนะครับถ่ายทิ้ง มีน้ำมันออกไหมดูดูดูน้ำมันในสีสีน้ำมันเป็นไงบ้าง ไม่ต้องไม่เป็นไร ยังไงก็ต้องออก แล้วก็เวลาเราถ่ายออกนะครับให้เราสังเกตสีน้ำมันด้วยนะครับ เราจะรู้ว่าระบบสะอาดไม่สะอาดก็อยู่ที่ สีของน้ำมันด้วยนะครับ นี่ดูครับมาครั้งพกถัง เดี๋ยวรวมไม่รวมถังในโตนะครับถังในโตยังไม่ได้ลงไปเอาที ถังหกคิวน้ำหนักเยอะมาก คือเราเอามา อังกับผ้าดูครับถ้าเกิด น้ำยาสกปรกแสดงว่าคอมมีปัญหาเลยนะครับ คอมหรือว่าระบบมันมีปัญหา ระบบไม่สะอาดอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ตัวนี้ก็ ดูจากภาพรวมนะครับ ก็ถือว่าสะอาดอยู่นะครับไม่ไม่ไม่สกปรกมากแต่ว่าระบบมันตันนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าสาเหตุอะไรนะครับ เอ่อ
เหม็นเหม็นเหม็น
เดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้อง
ได้ได้
แล้วแต่เอา
มันเสียงดังรบกวน
ไม่ไม่
เบาๆหน่อย
มันได้ไปกับน้ำโน่นโน่นถังน้ำอยู่นู่น
อะไรนี่เลยเหรอ
แล้วถังน้ำนั่นก็ได้นี่ แล้วเอาถังน้ำนี่มาด้วยจะเอาถังถังน้ำนู้นไปกิน
อืม
หรือว่าประมาณนี้ไปกิน อันนี้แบบนี้ก็ดีครับไม่ต้องขึ้นมันบรรยากาศครับ ไม่ขึ้นบรรยากาศก็ลงไปใต้ดินสองอย่างครับ ก็เวลาเขาบอกว่าเอ้ยเปลี่ยนคอมเป็น ให้เปลี่ยนแอร์รอบหนึ่งครับเปลี่ยนแอร์แอร์ต้องใช้อินเวอร์เตอร์ นะครับเบอร์ห้าครับให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนแล้วของเก่าเอาไปไหน ที่เราเปลี่ยนถ้ายังใช้งานได้อยู่ ต้องเอาไปหลอมอีกก็ต้องใช้พลังงานอีกใช่ไหม
ก็ต้องไป ต้องไปน้ำยาสู่ชั้นบรรยากาศอยู่ดี
ต้องต้องก็ทำให้ทำลายโอโซนอยู่ดีใช่ไหม
ใช่ใช่
มันต้องใช้พลังงาน เหมือนเราใช้รถไฟฟ้ากว่าจะมาเป็นไฟฟ้าให้เราใช้มันก็ต้อง
อืม
ผ่านผลิตมาจากถ่านหินต้องทำลายธรรมชาติต้องนั้นเหมือนกันเหมือนกัน
ใช่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เหมือนกันเหมือนกัน รถใช้รถไฟฟ้าบอกว่าโอ้อะไร Green Glory อะไรสักอย่างนะ
อืม อ๋อ
ไม่ทำลายบรรยากาศ Green Earth
ดูเดือดดูเดือด
Green Earth แต่ว่ากว่าจะมีรถไฟฟ้าคันหนึ่ง
ไม่ทำ ชั้นบรรยากาศโลกทำให้
เออแล้วก็เวลาเราเวลาเราใช้ไฟอ่ะ
ทำให้ไป
กว่าจะมาเป็นไฟเราใช้มันต้องทำอะไรบ้างอะถ้าเกิดสมมติว่าทำเขื่อนมันก็ต้องทำลายพื้นที่ไปเป็นแสนไร่
ทำให้ต้นไม้เขียวขจีครับ
ต้นไม้ หายไป อันนั้นก็ไม่รู้ไม่รู้เกี่ยวไหมครับ Earth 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 นั่นนะ
ใช่
เออมันก็ต้องเกี่ยวนี่ก็เหมือนกันเดี๋ยวถ้าเกิดนั้นก็เดี๋ยวก็ต้องโยนไปลงไปในน้ำอีก
ใช่
ไว้ใต้ดินอีกไม่ไว้ใต้ดินก็อยู่บนฟ้าสองสองอย่าง
ใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงแล้วก็แพ็คทิ้ง
อืมใช่ทำไปทำมาอยู่ในป่าในเขาดีกว่านะ ถุงก็ไม่ต้องใช้นะอืม เสื้อผ้าก็ไม่ต้องใช้เยอะนะ
หมดว่าอะไรไหม
ยังไม่หมด
เฮ้ยเปิดเล่กันนั่นนี่ ก็มีแต่ยุ่งนี่
น้ำสูบบุหรี่ต่อหน้ากล้องนะครับ
แย่ปะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดนะครับยังออกอยู่
โอ้ยนาน
เยอะมากเยอะมาก สี่กิโลกว่าครับ เอาออกไปประมาณประมาณกิโลครึ่งหรือสองกิโล ก็เหลืออีกครึ่งนะครับ โอเค พอเป็นเทคนิคแนวทางให้เพื่อนๆนะครับได้ รับชมนะครับมีอะไรผิดพลาดประการใดต้องขอโทษด้วยนะครับ พูดผิดพูดถูกนะครับแล้วก็ เดี๋ยวคอยให้น้ำยาออกหมดแล้วก็เดี๋ยวผมทำการ ต่อท่อนะครับถอดท่อนะครับแล้วก็ล้างระบบเดี๋ยว อาจจะเอาไป ยกไปอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เทคนิคการ เอ่อเอาน้ำยาออกแล้วก็เอามาใส่น้ำนะครับเพื่อ ลด การทำลายทำลายโอโซนนะครับแล้วก็ การถอดนะครับการถอดนะครับแล้วก็มีเคล็ดอะไรหลายๆอย่างนะครับคงเป็นประโยชน์นะครับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ